อย่างในมาตรา ยี่สิบเก้า ครับ วงเล็บ ห้า นะครับ ห้ามขายโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ผมถามจริงๆครับ ห้ามขายทางอิเล็กทรอนิกส์นี่คือต้อง ถ้าผมจะซื้อใบกระท่อมเนี่ย ผมต้องเดินไปซื้อได้อย่างหนึ่ง อันที่สองเนี่ย ผมต้องส่งจดหมายติดไปรษณีย์ไปสั่งซื้อนะครับ ถ้าผมจะขายเมืองนอก ผมต้องส่งไปรษณีย์นะครับ ไปรษณีย์ไทยไปซื้อ ผมอีเมลไม่ได้เลยนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ ผมโทรศัพท์ไม่ได้ครับ อิเล็กทรอนิกส์ ผมส่งไลน์กันไม่ได้ครับ อิเล็กทรอนิกส์ จะเอากันอย่างนี้จริงๆเหรอ อันนี้คือลอกของเอ่อคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาเลยที่ห้ามขายพวกออนไลน์ ท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะขออนุญาตอภิปราย เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติพืชกระท่อมนะครับที่ ทางรัฐมนตรีท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับขออนุญาตเอ่ยนามได้เสนอแล้วก็ผลักดันมาผมทราบดีครับว่าท่านผลักดันมา จะเรียกก็ว่ากันง่ายๆครับท่านประธานผมและท่านเนี่ยเป็นแก๊งกระท่อมในสภาครับ <laughs> นะครับเราเจอกันทุกกรรมาธิการเลยนะครับแล้วก็เห็นตั้งแต่ การเอาพืชกระท่อมออกไปนะก็มีการได้แลกเปลี่ยน หลายครั้งนะครับว่าเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการปลดล็อกพืชกระท่อมนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาอภิปรายในมุมมองของผมซึ่งท่านรัฐมนตรีเองก็น่าจะพอทราบดีอยู่แล้วว่า เป็นเช่นไรนะครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้ครับก็ผมพูดตรงๆครับท่านประธานมันคล้ายๆกับพระราชบัญญัติรวมพระราชบัญญัติสรรพสามิตรวมพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาอยู่ในฉบับเดียวกันถ้าจะให้เปรียบกระท่อมกับเหล้าเบียร์คล้ายๆกันครับ ก็คือให้อำนาจของท่านรัฐมนตรีไปออกเป็นกฎกระทรวงนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นกฎกระทรวงยังไงแต่โชคดีที่ในมาตราที่บอกให้ท่านเป็นออกกฎกระทรวงสำหรับใบอนุญาตแบบอุตสาหกรรมเนี่ย ก็มีห้ามผูกขาดด้วยอันนี้ผมก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ใส่ตรงนี้มาด้วยนะครับ เอาว่าวาระนี้เราจะอภิปรายกันในหลักการนะครับซึ่งผมต้องขอประทานอภัยจริงครับท่านประธานว่าผมไม่สามารถเห็นชอบกับพระราชบัญญัติ และหลักการนี้ได้ก็เนื่องจากว่า ผมคิดว่ากระท่อมเนี่ยมันเป็นพืชปกติธรรมดาใช่ไหมครับมันก็คือต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่ง ตามที่เพื่อนสมาชิกหลายคนได้อภิปรายไปแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอันตรายอะไร ขนาดนั้นนะครับคือจะบริโภคมากจริงต้องบริโภคแบบเป็นอันตรายเนี่ยคือต้องเป็นหลักสิบยี่สิบโลซึ่งคนปกติเขาไม่กินนะครับเราเป็นคนนะครับเราไม่ใช่ยีราฟเราจะไปกิน กระท่อมได้ยี่สิบโลกันจริงๆเหรอ ถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ยแล้วเอากระท่อมไปใส่ยาเสพติดซึ่งผมอ่านนะครับว่าก็มีมาตราบอกว่า ถ้ากระท่อมนำไปเป็นยาเสพใส่ยาเสพติดไปต้มเนี่ยหรือที่เรียกกันว่าสี่คูณร้อยเนี่ยก็มีบทกำหนดโทษไว้ผมถามจริงๆว่าจำเป็นหรือเปล่าครับ เพราะว่ายาเสพติดในตัวมันเองมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมครับ ยาบ้ามันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วมันไม่จำเป็นว่าต้องมาใส่กระท่อมหรอกครับเอายาบ้าเอา ยาเสพติดไปใส่ไปชงกับกาแฟมันก็เหมือนกันนะครับกระท่อมไม่ได้มีผลอะไร ในตรงนี้เลยแต่เข้าใจดีครับความห่วงใยของท่าน ผมคิดว่าในเมื่อ เราจะปลดล็อกทั้งทีแล้วเนี่ยเราควรปลดล็อกไปเลยทำให้มันเป็น normalize ไปเลยถามว่าถ้าเอากระท่อมไปทำยา ทำเป็นแคปซูลแปรรูปก็มีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับอาหารและยาอย.อยู่แล้วใช่ไหม ซึ่งถามว่าเราต้องมีพระราชบัญญัติอันนี้อีกไหมอันนี้ก็เป็นคำถามครับ ถามว่า ห้ามเด็กต่ำกว่าสิบแปดปี ใช้ เราก็มีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กอยู่แล้วเราไปแก้ตรงนั้นไปเพิ่มตรงนั้นซึ่งผมว่าเป็นแค่การเพิ่มในประกาศระเบียบต่างๆผมจึงไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ครับแต่ผมจะขออภิปรายเพิ่มเติมนะครับหลังจากหลักการก็คือในเรื่องของหมวดหกเกี่ยวกับการโฆษณานะครับผมอยากทิ้งประเด็นตรงนี้ไว้ว่า ไอ้การร่างออกมาอย่างนี้มันเป็นปัญหาอย่างยิ่งนะครับ แล้วควรจะแก้ไขอย่างยิ่งถ้าผมมีโอกาสได้ในกรรมาธิการนะครับแล้วก็ถ้าผมไม่มีโอกาสก็ฝากเพื่อนสมาชิกที่จะเป็นกรรมาธิการในการ ไปแก้ไขด้วย อย่างในมาตรายี่สิบเก้าครับวงเล็บห้านะครับ ห้ามขายโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ผมถามจริงๆครับ ห้ามขายทางอิเล็กทรอนิกส์นี่คือต้องถ้าผมจะซื้อใบกระท่อมเนี่ยผมต้องเดินไปซื้อได้อย่างหนึ่งอันที่สองเนี่ย ผมต้องส่งจดหมายติดไปรษณีย์ไปสั่งซื้อนะครับ ถ้าผมจะขายเมืองนอกผมต้องส่งไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ไทยไปซื้อผมอีเมลไม่ได้เลยนะครับอิเล็กทรอนิกส์ ผมโทรศัพท์ไม่ได้ครับอิเล็กทรอนิกส์ผมส่งไลน์กันไม่ได้ครับอิเล็กทรอนิกส์ จะเอากันอย่างนี้จริงๆเหรออันนี้คือลอกของเอ่อคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาเลยที่ห้ามขายพวกออนไลน์ ซึ่งเขาต้องการไม่ให้ขายออนไลน์เพราะว่าตรวจอายุไม่ได้แต่กลับกลายว่าทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยบังคับยังไงก็จับได้หมดแหละครับไลน์ส่งหากันก็โดนจับหมดแหละครับอย่างนี้ ถามว่าอันนี้มันได้จริงๆไหมในมาตรา แล้วในมาตราสามสิบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาเนี่ย ผมถามจริงๆครับว่าการโฆษณากระท่อมเนี่ยโดยมีวัตถุประสงค์จูงใจสาธารณะให้บริโภคกระท่อม น้ำต้มกระท่อมเนี่ยหรือว่า เอากระท่อมไปปรุงกับยาเสพติดเนี่ย ถามจริงๆครับมันจะเหมือนตอนที่โพสต์รูปคาบเบียร์ โพสต์รูปขวดเบียร์แก้วเบียร์ลงโซเชียลมีเดียหรือเปล่า อะไรคือโฆษณาครับใครคือคนโฆษณาควรระบุไหมครับว่าคนขาย คือผู้โฆษณาหรือว่าควรจะโฆษณาได้ทางไหนบ้างอันนี้จะดีกว่าหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วถ้าจะให้อำนาจท่านรัฐมนตรีไปกำหนดเป็นกฎกระทรวงก็เอาเรื่องนี้ ไปกำหนดเป็นกฎกระทรวงให้ชัดเจนคือบังคับว่าจริงๆแล้วเราต้องโฆษณาได้ครับไม่งั้นธุรกิจรายเล็กมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไง สุดท้ายธุรกิจรายใหญ่เท่านั้นแหละครับที่ มีปัญญาในการทำการตลาดทางอ้อมรายเล็กๆไม่มีอำนาจไปเสียค่าปรับไม่มีเงินไปเสียค่าปรับหรอกครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำนะครับในเรื่องของการโฆษณาเนี่ยก็คือเราควรจะจำกัดอายุของสื่อที่ให้เห็นก็คือ อ่าอย่างเช่นถ้าออนไลน์เนี่ยก็ควรจะเข้าเว็บไซต์ไปมีกำหนดอายุว่าสิบแปดปี ใช่ไหมครับถึงจะเข้าไปดูได้ในเว็บของกระท่อมอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วควรจะมีขั้นต่ำของเงิน หรือว่าเขาเรียกว่าทุนในการที่จะโฆษณาให้เท่ากันไปเลยเพื่อป้องกันรายใหญ่ในการโหมทำการตลาดถ้าคิดว่ากระท่อมมันแย่ซึ่งผมไม่คิดว่ากระท่อมมันแย่นะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับด้วยหลักการ ที่เราจะมา จำกัดพืชที่ผมมองว่ามันไม่เป็นอันตรายอะไรถ้าใช้อย่างธรรมชาติแล้วก็ถูกวัตถุประสงค์อีกทั้ง ยังมีพรบพระราชบัญญัติกฎหมายอื่นที่ควบคุมดูแลอยู่แล้วด้วย ผมจึงไม่สามารถเห็นชอบในหลักการนี้ได้ครับ ถ้าเราเห็นชอบกับหลักการนี้วันหลังก็เสนออันนี้กันดีกว่าครับพรบควบคุมกาแฟพรบควบคุมชาพรบควบคุมน้ำเปล่า เพราะทุกอย่างมันเยอะไปมันก็ไม่ดีหมดแหละครับนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านรัฐมนตรีครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ